นี่เด้อพี่น้องเด้ออันสะอ้นบ่ได้เอาคืนดอกเด้อนี่อยู่นำแม่นี่แหละอันนี้นะแม่บ่ได้ใส่ซื่อๆบ่อยากใส่แพงมันนี่แล้ว
ใส่ซะแม่เอ้ย แพงเฮ็ดหยังแหละซื้อให้ใส่ใส่
เราขี่รถจักรรถจักรคนเดียวเรา
บ่อยากใส่
ยามเวียกยามงานจังใส่
ยามเวียกยามงานไปบุญศีลจังสิใส่
ใส่รถใส่รถถอดออก
บ่อยากใส่ได้พี่น้องเอ้ย
FC
แม่น่ะ
ใส่แล้วแม่
ใส่ซะ
ย่ามันเก่าบ่
อย่ามันเก่า
โอ้ย
ย่าน
มันเก่าก็ไปเปลี่ยน
เอาไว้ใส่อันตอนนั้นบัดเฮาไปงานเอางานหยังนะฮะจังใส่แม่ผัดคิดแนวนั้นน่ะนะ
แม่นความเจ้าแม่นแม่น
เออผู้เฒ่านั่นคิดผู้เฒ่าเนาะ
คันแม่นว่า ออกจากห้านมื้อนี้มื้ออื่นนี่เจ้าไปอันเปลี่ยนนะกะเขาก็คิดเงินจำเจ้าคือเก่า
เก่าเนาะ
นี่บ่ได้อ้นบ่ได้เอาคืนเด้อ
กัดร้านเจ้านี่
ใส่คือเก่าเด้อนี่ แต่ว่าแม่มอนปลดไว้ใส่กระเป๋าเมียนอยู่
เฮียใดไปปลดเนาะ
ใส่ไปหั่นแหละ มันจึงมีราศีจับแน่จักหน้อย
เฮา
งามอยู่บ่มักอยู่บ่ลายนี่
เดินเถาะเดินทางคันเฮาบ่อยากใส่เนาะ
ย่าน
แม่
แม่นแล้ว
งาม
มักอยู่บ่ลาย
อยู่งามอยู่มักอยู่
เอาสองอันบ่เอารถ
ใส่ให้เด้ออย่าด่ามาอันสาวอ้นบ่ด่ามานางอ้นเด้อพี่น้องเด้อจันว่าเออมันเอาคืนให้แม่เอาคืนบ่แม่นเด้อบ่ได้เอาคืนก็อยู่นำแม่นี่แหละนี่เอาออกมาให้อ้างให้เบิ่งเลยนี่
เราย่านมันเก่า
บัดเงินเดือนออกคุณจังสิให้เงินเพิ่นอยู่พี่น้องเล็กน้อยเดือนนี้ก็เอาตัวนี้ไปก่อน <laughs> เดือนหน้าจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะอาซังอันนี้ซะอะหยังอืม
งามเนาะ
ประมาณลูกงู
งามมาก
บ่มักบ่
ดูงูจักว่าดู
บ่ฮู้จักเลย
มันเป็นกลม
มันตันเนาะ
มันตัน
มันตันมันกลมมันตันอันนี้มันโป่ง
เปลี่ยน
ข้อยก็ว่าตันแล้วนะไปเปลี่ยนที่1,100พุ บ่แม่น
แพงได้จักได้480,000แหละ
อุ่นได้ได้ลูกได้ได้ล้านคน
โอ้ยโอ้
แม่นห้าม
พันหันชาวพงได้พันได้หันชาวพงนะ
1,100
อืมแต่ว่าห่านเราผัดงามได้เลย
บ่บ่บ่
สบายดีจ้า พี่น้องพ้นตกพี่น้อง บรรยากาศทำการพ้นตกพอกระหน้ากะมา พี่น้องพ้นมาหับอ่านหญ้าได้พี่น้องหับหญ้าแม่
สบายดี
กินข้าวกินน้ำแล้วแหละทันเมื่อ
โอ้ยมันโดดน้ำเลยโอ้ยแบบ
ตั้งนั่งกินข้าวเพราะ
เออส่งน้ำ
อืม
เราไปใช้หน้าปอดคือเขาเอาเงินเขาเอาเราก็แบ่งที่ตามคนนี้
นั่งยืนกินยืนนะ
มาแต่ใช้พอ
มาแต่เฮือน
ตัดไข่ตั้มนะ
<laughs> มาแต่เฮือนตั้งไม่ตั้งเมาอีแม่นี่เนาะ
มาเอาย้ายไปแล้วมา ฝนตกแล้วคนไหน มาเอา
ฮะอยู่น้ำปูอยู่น้ำปูอ่ะขี้หมูกเนาะ
นะ
เรียบร้อยแล้ว
ใกล้ๆเลยเนาะ
ว่ากินแหละ
ยังว่า
<laughs> เอาเสือสิ
เสือแรกเลยเนาะ
ว่ามาจะไปกินนะอยู่น้ำปูก่อน
ไม่นั่งหมอเลย
เฮิงเฮิงปูมาอุ้ม อยู่น้ำปูก่อนลูก
เออ
เจ้าเห็ดยังแม่อยู่หลังบ้านนี่
บ่ได้เฮ็ดหยังนี่เบิ่งมันออกงอกแม่สินึ่งป้าไว้ให้กินนี่
โอ้ยบ่ต้องนึ่งเอาไว้นี่เฮาสิไว้ปลูก
อีได้มัน สิปลูกบ่
เออ
ปลูกได้สิบ่แบบนี้
ได้เลยเนาะ
อีกยาสั่งเอา ตัวอันนั้น
ปลูกอีพ่อมาหาถาหับเอาเจ้าละ
เดี๋ยวนี้
เอ้า
มาแล้ว
มาแล้วได้ ป้าบ่ได้หูเลย
เอามาคือขี่รถใหญ่มาซะบ่
ขี่รถใหญ่มาเราเห็นฝนตกเราเลยเอารถใหญ่มา
เอาย้ายจ้ะ เอาไว้
มาทางนี้ต่อไปบอกเพิ่นแล้วว่าเจ้ามาเพิ่นบ่ได้ฮู้ได้ รถเท่าไอ้น้อยเด้พี่น้อง อีแม่ขี่มาก็เท่าคิง
ของเวียดของเวียด แต่มัน
บ่แม่นรถไทยบัดนี้ฮะ
เวียดของเวียด
ขี่ขับไรขี่ม่วน
โอ้ มันซื้อเมื่อตะกี้ใช่ป่ะใช่เนาะมันซื้อรถอันนี้เมื่อ แต่เมื่อเดือนเนี่ยมันมาเห็นไหมเนี่ย มันหาเราซื้อรถอันนี้แหละเมื่อตะกี้ซื้อ ประเด็นมันใครเขาได้ถกกันไว้เนาะ มันซื้อคันละพันสองพันตะกี้เนาะเฮ้ย
พ่อก็จะไปทางใดแหละ
ในห้องเลยนะ เสียงหยัง เสียงหยัง
ออกมาแล้วอีแม่กะ
คนละโลก
สิเมื่อเลยบ่แม่
สบายดีเด้อพี่น้องแม่ก็สิเตรียมเมื่อแล้วนี่พอเพิ่นมาหลับเอานี่
ฟ้าได้ไปฟ้าได้
เออเพิ่นสินำอยู่ดอก
ตำรวจเฉพาะกิจก็เต็มไม่ได้
ให้เราประวัติดูเป็นเสี่ยวกันนะแม่
รถอันปีน รถอีตุกตุก
เราประวัติให้ FC ฟังหน่อยดู
ก็ได้แม่มึงได้สวยคนเจ็บก็ช่างตายกูเนาะจะแปลงรถเนี่ยจะดึงรถขึ้นตึก
เป็นเสี่ยวกันมาจากปีแล้ว
โอ้
หลายปีเด้อพี่น้องเด้อแม่มอนกับพ่อวัดพ่อพันธุ์นี่เป็นหมู่กันเด้อเป็นเพื่อนกัน ตั้งแต่ข้าวคนขับสกายแลบรับจ้างขับอีตุกตุก
เออ แต่มึงซ้ำอีนี่แหละอีลุงของมึง
แต่เพิ่นนั่น ทำน้อยก็นั่งลุงอีก
เออลุงบอก
พาลูกไปหาพ่ออยู่ละฮะนะ
อยู่ในหาน้ำ
รถสะเจือกลงเลยเนาะ
โอ้ตั้งตีนออกเลือตายเลย
รถมันตีนออกลงคลองบุญนะบ่พังตาย นั่งอ้นนั่งอ้นไปนำเนาะสองคน
เท่า พอแล้วรถมันอยู่คนเดียวอยู่คุณค่าเนี่ยหาเขาอยู่เขาเฮียนอยู่คนเดียว
อยู่ละหาน้ำ
หาลูกว่า
ไปหาลูกบ่
หาลูก
อ่านจำผิดแล้ว
แม่นแล้วมันหลายปีเด้
30 ปีเนาะ นี่มันจะปีได้เนี่ย
32
อ่า
แล้วเรา
แล้วก็มาเศร้าปลายเลยเฮ้ยว่า
ถ่ายคลิปกระตุกนกใหญ่
มันนิ่งๆอยู่
แล้วมาเห็นน่ะเพิ่นเอากันนี่แหละแล้วมาเห็นลงคลิปมาเบิ่งในคลิปเพิ่น
32
เห็นเพิ่นมาเฮือนทวันเนาะอ้าวไปเสี่ยวทวัน อ้าวทพันนะว่านี่ลูกชายทพันนะว่าก็ลูกชายทพันนะว่านะเออท่านนี่ก็ตกใจเอ้า ว่ากงกรรมกงเกียนเถอะเนาะบาดนี้ว่าเออมันได้มาเป็นผีเป็นน้องกันนะเป็นดองกันนะบาดนี้นะ
ก็แม่นนั่นแหละ
เออเรื่องราวมันหาบ่ได้แม่นผู้อื่นผู้ไกล
อะก้อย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 
หมู่ฮักหมู่แพงกัน แม่
กันตัวบ่สวยเท่าก็เจ็บลีเนาะแล้วยาแล้วก็บ่สัก
แล
ยาแล้วก็บ่กิน้
วอันนั้นก็
แล้วกินแต่เหล้า
อืม
เท่านะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันใด
โอ้ทำไมคนอื่นแล้วเอาเรื่องเสียเงินนิดหน่อยเนาะ
ทำเมื่อปะนี่ อันใดอันใด
เออแล้วก็เจ็บแหงบ่แหง
อันใดอันใดอันใด
เราตกลงเนาะ คันอีช่องนึงรถเหยียบหลังเราตาย
พอดีรถเหยียบแล้ว ตาย
ตายรถมันรถหนักครับ
เนี่ย
รถไทยทุยน้ำมันลีนอีก
แก่
เออรถมันไปค้ำใช่ไหมบ้านนี้คันรถนั้นลงไปเหยียบ
แก่
ไปตำเออรถไปค้ำใส่ต้นไม้
เราก็เรียบร้อยครับ เออ คาดบ่ช่วยเลยครับ
กำลัง
แล้ว
ฝนก็เซาเลยเด้พี่น้อง
ยังว่าแล้วว่าส่วนไปดองพังว่าข่อยกับทพันน่ะเจ้าอย่าถือสาเด้อเป็นหมู่กันสิเอิ้นกันโตเต็งบ่ได้เอิ้นพอดองเด้
แม่
เอิ้นกันโตเต็งคือเก่าเอิ้นทพันคือเก่าเออบ่ได้เอิ้นได้พอดองหั่น
เท่ากับบ้านกัน
เออเออซ้ำกัน
เกิดปีเดียวหรอ
ปีเดียวซ้ำกันอายุ
ปีขาดเนาะ
ผ่าน
ซ้ำกัน
แม่นแหละ
จะเกิดเดือนใดซะพ่อ
เกิดน้ำลังนี่แหละเท่ากลัว
เอาเกิดเดือนสาม
แล้วก็เดือน 3แสดงว่าเจ้าลืมเดือน
เกิดน้ำลัง
เราเกิดเดือนไหน
ข่อยเดือน12
เอาเดือนสาม
ฮะ วันที่1เดือน12นี่ถึง 60เต็มข่อย
เดือนสาม
เจ้าและลืม
ลื่นเนาะ
เจ้าและลืมเจ้าเดือน 12แม่น
เออแล้วเกิดเดือน3ข่อยลื่นเดือนเนาะ เออข่อยลื่นเดือนแม่นข่อยลื่นเดือน
ลืมจัก2-3 เดือนนี่นะ
ตัวเดือนสามเดือนเนาะ
ลื่น3เดือน
แม่นแหละ
แม่นลื่น3เดือน
แม่ได้เป็นผู้เฒ่ากว่าอีก
อืม
แม่เกิดปีมะโรงสุเพิ่นเกิดปีขาน
บ้านเพิ่นน่ะก็ภาคบ้านนั่นแหละไปบ้าเฮือนนั่นเท่าอัน
เสร็จให้น้องนะ
เจ้าเคยไปน้ำบ่เฮือนเท่านี่นะ
แต่บ่ฮู้
เดือนไผ
มีระยะหนึ่งเด้อ
อันบ้านสองคอนนั่นเจ้าก็ไปน้ำหมดเลยบ่มื้อนั้น
บ่ได้ไป
จะลงอยู่หาน้ำถ่าเนาะ
แม่นแม่น
นั่นแหละ
บ่ได้ไป
แล้วคนเราไปส่งอยู่ไทย
เออเจ้าเขาสองคนข่อยบ่ได้เขานำ
ไปสองคอนเจ้าท่าอยู่มาหาน้ำถึงท่าน้ำลูกเนาะ
แม่น
คือ
คนปีขานมันวาดแววคือกันดอกแน่
มาจักปีจังหันมา20
ฮู้โลด
กว่าปี
ยังไม่พอ
มาเอามาเอามาเอา
นี่มันแนมหาแต่พ่อกับแม่ได้ขนาดอุ่นนะข่าวอันนี้ ชุดพิเศษ
ลืมกับไฟ
พูดลืมคัก
ตอนนั้นที่เราไปเบิ่งงานพ่อมันก็เดินตำรวจเนาะ กลับมา พวกสมจิตแน่ไป
เออนะไปเบิ่งตำรวจก่อนให้เขาเลิกก่อนลูก
พวกสมจิตมันรู้จักไรรถแต่คันนี้เสียบ่เสียโอ้มันเก่งนี่ตาย
เขาเลิกก่อน
มันแน่มันก็ว่ารถคันนี้บ่ได้เสียแล้วปัจจุบัน
ถ้าเขาเลิกอันน่ะพุ่นบ่
โอ้เมื่อก็แล้ว
ถ้าเขาเมื่อพุ่นบ่จังเมื่อ
ลอยออกหน้า
อืม
อีกขี่ปลาโดหรอกไอ้อันนั้นมัน
โอ
หลัง
้
รถปลาโดจอด
เพิ่นเบิ่งอันคลิปเพิ่นเบิ่งคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ
ระวังแล้วเจ้าก็ดี
แม่ เอ้ยลูกสาวเขาก็มาแต่โรงเรียนน่ะเด้อเพิ่นเรียนพิเศษเพิ่นบ่ได้ใส่เสื้อขาวเด้อพี่น้อง
คือผู้ใหญ่เลย
สบายดีปะลุงก่อน
สบายดีจ้าปาลุงสบายดีแม่สบายดีใบหาหมอสบายดีอาเจสบายดีไปหาด้อยสบายดีหยา
โดยสบายดีลูก
ว่ากันยังบ่ท้องอีกจะบายยี่จะบายยี่
เฮ็ดเอาเว้าดีๆลูกเอาใหม่ เอาใหม่เว้าดิ
สบายดีแม่หาหมอนสบายดีไอกิงสบายดีแม่หาน้อยสบายดี
พิมพ์เลยลูก
หยา
เออเห็นออกมันก็บ่ได้งง
น้องเพิ่นเบิ่งบ่นะ
เว้าดีๆให้มันชัดเจนลูกเอ้ย ย่าก็ถ่าเมื่ออยู่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
มื้อนี้สินอนนำน้องได้เพิ่นว่า
นอนน้ำน้อง
เพิ่นบ่ได้นอนนำบ่ได้อันนั้นหลายปีแล้วเนาะคิง
สบายดีอย่าชิมทุกคนเด้อ
คิงเพิ่นสินอนนำนางลุงเด้อมัน
3 ปีแล้ว
จำเกลือเนาะ
เมื่อพอ
เมื่อผู้เดียวแล้วเจ้ามื้อนี้ ให้หลานนอนพี่
ให้คิงนอนนำนางลุงมันเป็นหมู่กับน้อง
จะคืนหนึ่ง
จะคืนนึง
เพิ่งแล้วไปนอนนำกัน
แม่ว่าสิเบื่อผู้เดียวตะแลง กะค่ำๆก็จังน้อยผู้ใดก็สิเมื่อยแลนข้าวเดียวก็บ่ไกลไปได้ดอกจากเฮือนแม่มาเฮือนนางอ้นเนี่ยก็ประมาณ2-3 โลเนาะ หม้องนี้เนาะ
2 กิโล
แม่นบ่
นะ2กิโล
ของ2 โลบ่
สองบ่
2หรือ3 นี่แหละ 3เนาะ
ประมาณน่ะ 3นี่แล้ว เออฮอดได้3 โลไกลเติบได้
3 ฮอด
บ่แต่นี่ไปตลาดก็3 โลเลยได้
บ้ามันจะไปฮอด3โลแต่ไปตลาดโอ้ยเว้าแนวน่ะ
บ่ฮอด
แม่นบ่
บ่ฮอด
สบายดีพี่น้องบ่ฮอดแต่นี่ไปตลาดนั่นโลเดียวเนาะ
แม่นประมาณ3 โลแต่บ้านเคยมานี่ค่ะ
3 โล
มาไปจุ
เออ
3 กิโล
กัน
ประมาณ3 โล
ใช้เงิน
เอาเงินนำอีก
ไปเอาโลดลงบัญชีไว้ บ่ได้แม่ไปจ่ายดอก
จักสิชังได้กินเบียร์กินต่อยอด
แล้วย่าก็อยากเมื่อแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
นี่หวานไปนี่มา นี่มาน้อยแดงหวานเนี่ย
นี่แก้วบ่ค่ะจ้ะ
ยัง รอท่าปู่เพิ่นยังไป
กินผู้เดียวบ่แซ่บได้กินหลายคน
คุยธุระกับพ่อถวันอยู่พี่น้อง
กินหลายคน
นี่แหละ
แม่
ยังเว้ากันลิ้นอยู่มาดองเจอดองก็เว้ากันแอนกันพี่น้องเอ้ย
<laughs>
พักยังไงเนาะ
แอ่นกันแหน่จักเล็กจักน้อย
มิดเวียนมิดกันแน่
ถือมาอยู่อันนั้นก็ได้
บัดนี้แม่ทามอนก็สิเมื่อเลยเด้อพี่น้องเด้อ
สิเมื่อนะเด้อพี่น้องเด้อสิเมื่อแล้วทิ้งเพิ่นสินอนนำเสาอ้นเพิ่นมื้อนี้บ่ได้เมื่อ จะคืนละมื้ออื่นแม่จะสิมาเอาเพิ่น ให้เพิ่นอยู่เฮียนรถนำกะหน้าให้กะหน้าสอนรถมอเตอร์ไซค์ให้
น้าบ่าวเด้อเออบ่าวกันหน้า
เออให้บ่าวกะหน้าเพิ่นสอน ให้
เอา
สิเมื่อแล้วแหละ
ขับรถดีๆเด้อ ระวังเด้อสอยนะ
บาย
<laughs> แต่ก็บ่ได้ไกลดอกพี่น้องเอ้ยเดินทางปลอดภัยใกล้ๆนึงดอก
ประมาณ3 กิโลจากนี่ไปเฮือนแม่นะ บ่ไกลดอก
บ่ได้ยันยากตี อ้าวลูกกระแจอยู่นี่บอก
เออแจ้งหันได้อยู่
เออ เออ ยันง่ายอยู่
ขี่ม่วนทำไม
ไปแล้วพี่น้องเมื่อแล้ว สรุปแล้วนี่ อีแม่เมื่อก่อนย่าบัดนี้
แล้วแต่แม่แหละเด้อลูกเด้อบัดนี้เมื่อ
สุดท้ายสาวจุนมาเอาพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเอ้ยแม่ก็สิได้เมื่อปะลูกไผ่และบาดนี้หั่น
<laughs>
เพราะว่าวันชิ้นแน่เมื่อแต่งคันแน่เด้ออยู่เฮือนพุ่นน่ะอันน่ะตาเมฆก็มาเด้
วันชิ้นนะมื้อนี้ มาส่ง
เมื่อปะก่อนลูกเอ้ย
อุ้มหลาน
อย่าให้เด้อลูกเด้อ
เหือ
อุ้มเด็กน้อยอันนี้ค่ะ
อย่าให้เด้อคิงก็อยากคิงฮ้อนๆแน่
น้องจะบ่ไอ้อ้น
ฮะ
น้องจะว่า
บ่หลาน
หลาน
เออเดี๋ยวน้องงามเนาะ
ลูกเอื้อย
อย่าตั้งใส่ขาส่งว่ามันมีปลาในทางหลุมลูก อันนี้เห็นบ่เอือบ
เอาพากันเมื่อ
ป้าและป้าบูแม่เอือบเด้
ทางนั้นยังคุยกันยาวเผื่อสิเมื่อ
ตาอ้นชื่อให้แม่แม่ก็เลยเอือบไว้แล้วเอาเมื่อไว้หนึ่ง
เจ้าเมื่อก่อนซะ ปลาบู
แล้วก็แม่ไปเก็บผักติ๋วนะหั่นในหัวโพนผังอันน่ะ
เอามากิน
มีป่า มีป่าหลายบ่นี่
หลายเลย
เฮ็ดออกบ่
โอ้ออกนะคันจะอยากหาก็มาหาแต่สอง
เออมาแต่เช้าๆอยากหาเห็ดน่ะ
ให้มาพักเด็กแน่
ใช่
แต่เมียพวันนั่นอยากพาลูกเอ้ยตาอ้นนี่ก็เขาก็สิพาแล้วเขา
เออ ท่าบ่
แม่แป้งแม่ปึกหันกันเจ้า
ท่าเลยฮะสิมาเด้
เออ
มาแต่เช้าๆเห็นบ่เต็มกระตาเห็นบ่ฮะผู้
อ๋อเฮ็ดหยัง
เออเห็ดปวกเลยนะ
โอ้ยผัวเราไปหา
เฮ็ดพวกบ่
ผัวเพิ่นไปหา
เออ เห็ดปวกเลยนะ
กูบ่เคยไปก็บ่ได้ดอก
มันอยู่ใกล้ๆเจ้า
เขาคนมีแต่คนอยู่นี่ได้ไปขายฮะ
คนเด็ดเขากู้ก่อนมันออกแล้ว อันเฮาที่ไปหาทางบ่แพ้เขาดอก
ฟ้าคันช่วงมันออกไผเข่าไปก็คือว่าได้ได้แม่เอ้ย
บาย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 ตาเมฆเด้อลูกเด้อบายบายเด้อไปปะเด้อลูกเด้อ
เอาบัดนี้